ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับข่าวกีฬาและผลฟุตบอลที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลของลีกใหญ่ๆ ของฟุตบอลที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปน พรีเมียร์ลีกของอังกฤษลีกเอิงของฝรั่งเศส รวมไปถึงไทยลีกของบ้านเรานะคะ แต่ก็ยังมีลีกบุนเดสลีกาของเยอรมนีที่จะเริ่มเตะกันคืนนี้นะคะ ผลฟุตบอลเมื่อคืนก็เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษก่อนนะคะ มีแต่กันหนึ่งคู่ระหว่างทีมลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธ ผลปรากฏว่าแชมป์ล่าสุดชนะไป สี่ต่อ สอง และคืนนี้ก็จะมีเตะกันอีก ห้า คู่แอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิลไบรตันพบกับฟูลแลมซันเดอร์แลนด์พบกับเวสต์แฮมสเปอร์สพบกับเบอร์ลี่วูฟแฮมตันพบกับแมนซิตี้ต่อด้วยลาลิกาของสเปนคู่แรกคิโรนาแพ้ให้กับราโยด้วยสกอร์ หนึ่งต่อ สาม และบียาเรอัลชนะเรอัลโอเบียโดด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ และคืนนี้มีแต่อีก สาม คู่ มายอร์กาพบกับบาร์เซโลนา ลาเบส พบกับเลบันเต้ บาเลนเซีย พบกับเรอัลโซเซียดาด ต่อด้วยลิกเอิงของฝรั่งเศสมีแต่เตะอยู่หนึ่ง คู่แรนชนะมาแซดูสกอร์ หนึ่งต่อ ศูนย์ ส่วนคืนนี้ก็มีเตะอีก สาม คู่ลองส์พบกับ โอ แอล มอนาโก พบกับเลออาฟ นีซี่ พบกับตูลูส ส่วนลีกของไทยอย่างไทยลีกก็มีเตะหนึ่งคู่ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี พบกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีน้องใหม่ในไทยลีก ผลปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนวันนี้มีแข่งกันสี่คู่ ประจวบ พบกับ บี จี นครราชสีมา พบกับชลบุรี ลำพูนวอริเออร์ พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมืองทอง พบกับสุโขทัย